สบายดีดิตาซาลาวใต้เด้อสบายดีเบิดสุขุสุคนแล้วก็สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวเฮานำแล้วก็สบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยเฮานำเด้อแล้วก็สบายดีเบิดสุขุสุคนทั่วโลกเด้อมื้อนี้ลิตากับน้องชายก็สิไป
หาฟืนเนาะทุกคนเขาจะไปหาฟืนอยู่ป่าเบื้องหน้า
ไปหาพืชเนาะมื้อนี้เนาะเพราะว่าพืชดังเฮาก็ใกล้สิเบิดแห้งแล้วลิตาก็สิไปหาพืชกับน้องชายแล้วก็จะให้แม่เฮาอยู่หาให้เนาะทุกคน เฮาก็จะไปนำกันเลย รถก็แล่นผ่านเนาะ ตาสิ จูงมือเฮาน้องเฮาแล่นเด้ทุกคนเลยเพราะว่า ย้านบ่ได้น้อยแต่ว่า ถามทางบ่ยึด
บ่
รถผู้บ่าว
เข้าทางใด
แล่นผ่านเบื้องนี้มีแต่ว่าพื้นค่ะ
บ่รู้
คนได้เบิ่งทางสิเขาหาพื้น โอ้เปิดสูงสุดเลยดิเอาซื้อกล่องย่างก่อน
บ่เขาว่าบ่เข้าหรอกทางนี้เข้าทางนั้น
ทุกคนเอ้ยทางเขาหาฟืนมันก็โอ้ยเนาะ สิบ่รอดเขาทางไหน ทางนี้บ่ ทางนี้บ่
บ่แม่น ทางพู้
เขาก็สิลงไปหาฟืนเลยเนาะ สิเขาทางไหนทุกคนเอ้ยทางเขาก็โอ้ เอื่อยเอื่อยก็บ่อยากลงก่อนน้องก็บ่อยากลงก่อน สรุปแล้วจะได้ฟืนอยู่บ่นี่คือ
บ่ทางนั้นมันบ่ได้ทางนี้นี่โอเค
ทางนี้บ่ โอ้เนาะ ไปเลยไปเลย ทุกคนอีตาก็สิเตรียม โดดข้ามไว้เนาะอีตาก็สิยุ่นยุ่นฝาก่อนอึบ อีตาก็สิยุ่นอีตาก่อนเนาะคันบ่ยุ่นบ่ได้ ทุกคนเอ้ยอีตาก็สิเตรียมได้บัดนี้ ยา โอ้
เราก็ได้มานะเราก็
เก่งเก่ง
ย่างไป จอมปลวกทุกคน
กับการไปหาฟืนของเรากับน้องมื้อนี้เนาะ
ก็ย่างไป ก็ได้ข่าวเขามา มาฮอด
เขามาตัดไม้ได้หนึ่งนี่เนาะ
ปากทาง
แม่นบ่
สิมีอยู่บ่
แล้วไม้กระเพกระพืชนี่ที่มันอันนี้แล้วนี่แหละ
ย่างไปเราก็หานะ
น่าจะเป็นนี้สองหนึ่งเนาะ
ไปทางใด
เนี่ยไม้ตะวันนี้เลยตะวันนี้ ไม้จะสิบ่เอาวะ
จัก
มันจะไม้ตะวันนี้
มา ก็มากับป้ามีแต่ว่าเอาเอาแต่ไม้กะเพ
จะไม้นี่ก็ดังไรตะวันนี่ เฮ้ย ไม้นี่ก็ดังไรเนาะ ยังมาเลยลูกยังมา โอ้เขามาตัดไม้ได้มึงหนึ่ง เฮ้ยไม้ตะวันนี่ ไม้ก็ดังไรตะวันเอิด
บ่รู้ ได้ซะบ่
เอามันเป็นไม้เนาะ ถ้าไม้กระเพาะคือจะหาอย่างที่สวง อันนี้ก็ไม้นะทุกคน ตาก็จะ โอ้ย เข้าป่าหาพื้น
ไม้กระเพมันอืดทุกคนเลยอ่ะ เห็นตัวไรกะ เอาไปเลย
อ๋อ
<laughs> เขาก็จะเป็นผู้ส้มเนาะ
เนี่ยเอือสิเอาก่อน น้องเฮาสิไปตะ นี่ นี่ตาก็จะพันจะได้เนาะทุกคน
เขาก็ มายามแดดมันจะบ่ฮ้อน ถ้าได้ส่ำหนึ่งส่ำพอดังเขาก็เมื่อ โอ้ เก่งมากเลย
บ่ได้เว้ย เต็มเต็มหนาเลยเบิดเอิด ขึ้นหยาบใช่ไหมยังวะ ข้อใหม่ข้อพื้นเด้อ
เอาโลดเอาโลด
อือ เนาะทุกคนเนาะ คันเฮ็ดแบบนี้เฮาก็สิบ่ได้พื้นเนาะ นี่เฮาก็สิแบกไปเดี๋ยวไปเลยเนาะเอิ้นเอ้ยแล้วเฮาก็ ยังไปพันใส่กระตาอยู่เฮือนเฮา
เขาจะถือมาเพื่อ
บ่รู้คือกันเจ้าจะเป็นคนสวดขอยถือเองเนาะ
เขาจะถือมาเพื่อ
มันสิไปหาใหม่กับพี่ใช่ปะ น้องเขาเป็นคนถือกล่องเนาะลิตาก็เป็นคนหาพื้น <laughs> เป็นยังมา
ไม้กระเพมันหายาก
นี่ไม้ยังนี่ ตอนนี้หันเห็นแม่น้าไปดังหันไม้ยังนะเอาเบิด เรื่องที่ฝาจ้ะจะหน่อย จะหน่อยเห็นไหมได้จังสัตว์ ทุกคน ไปดอหาพื้นกัน อ๋อ โอ๊ย น้ำบ่บางหนึ่งนี่ บ่เข้าใจเลยโอ้เจ็บ บ่เจ็บเว้ย กด ไม่กาแฟใส่นี่แบบนี้
มันหายาก
นี่ใหม่ใหม่เนี่ยเลยแล้วเนาะ นี่เนาะ มันกระดังไหลกันเนาะ จะใส่จักแบกเนาะทุกคนเนาะ
หก
เจ้าจะไปหาใส่ได้กี่เมงขึ้นมาในได้แต่พืชฮะ
โอ้ภาพเสียดายบ่แม่นของคอย
แม่นบ่
จักปีนเอา
ปีนเอาจังใด
ตัวมันตายฮะ
ปีนเอาจังเดือจังใดนี่ นี่ติ ไม่กระพงกาแฟนี่ เขามาตัดตรงหนึ่งเลยเนาะเอิญเนาะ
อืม
มันมันบ่ทันได้นี่จ้ะมันใส่บ่ทันได้
มันยังบ่ทันได้แห้งเนาะ
จังสิกระไรบ่เอิร์ธดีๆไปกาแฟเห็นไหมเอิร์ธเอิร์ธมาเบิ่งเนี่ย
ไปนอนยอมบ่
นี่นี่นี่
บ่ได้ มันยังเป็นอยู่
บ่ได้บ่ อ๋อมันเป็นซะบ่
ใช่
เพราะว่ามันตายหมดเลยเนาะโอ้เป็นเนาะ
นี่เลยนี่
โอ้นี่เด็ดนี่
มาอีหยังนี่
ไปกาแฟ ไม่ยังเลย
จ้ะ
โอ้บ่แม่นนี่นี่นี่ใหม่
เขายังอ่าน
อะไรอันนี้อะไรจะไปพื้นกาแฟนี่ จ้าอยู่รุมบ่เอิร์ธ เขามาตัดไม้ยังว่าหนึ่ง
เขาตัดไปใส่คือบ่เห็นเนาะ เขาก็เอาเมื่อบ่
โมหูคือกันเว้ย เออไม่ได้เขาตัดเอามือเนาะ เฮ็ดโตเฮ็ดตังเลยค่ะ โอ้ย
สร้างสิหาได้บ่แม่นของคอยทุกคน
เพื่อนเฮากับไก่แบบ อันนี้เนาะทุกคน มาหาฟอกหาฟืนก็สิ บายแน่ก็สิบ่ไกลปานใด เพราะว่าอยู่เฮือนก็คือทุกคนเห็นนำกันเนาะลิตาจะใส่แต่ฟืนดัง ไฟหนึ่งขาวเฮ็ดกินจะใส่ฟืนเบิดเลย มื้อนี้น้องชายเฮาก็ ถือกล่องให้เนาะ
บ่
มื้อนี้ลิตากะสิแบบ <laughs> สีมุมๆไปเด้อทุกคนเพราะว่าลิตา เข้าป่าหาฟืน มื้อนั้นลิตาพาทุกคนไปดินตาดมื้อนี้ลิตาพาทุกคนมา บูป่า โอ้ใหม่กาแฟแล้วบ่เฮ็ดเอิ้นแม่น้องกันใหญ่นะ นี่นี่
บ่แม่น โอ้ย
รู้สึกว่าบ่ได้เข้าป่าโดนๆนั่นเลย ลิตากะสิโอ้ย ลิตากะสิ แกะออกไปได้แล้วทุกคน อึ๊บอึ๊บโอ้ย หนักเว้ย เออ โอ้ ออกมาเลยเนาะ เพิ่มพอเพิ่มเพิ่มเข้ามาถึงเลยยังไงเนี่ย ออกมาอยู่นี่ก่อนบ่เอิร์ธ ไป
เอาเลย
เลยเนาะ ใหม่นี่มันสิบลมทับหัวเขาบอกเว้ย
ตาย้านเนาะ
โอ้ ความแข็งแรงของลิตาทุกคนเลยเอ้า โอ้แมนฮักฮักฮักผิดฮักผิด ดิยังน้อยก็ยังไหลไหลพื้น กาแฟ นี่เห็นบอก ไปยังมา เด้เอิร์ธจะสีก็ใส่ได้ดอก
ใช่บ่ได้
โอ้เดฟเฟอร์ ไปยังเข้าไป จากกับปลาจากกับสองที่กระแตบน้ำเพราะว่า ที่ป่าเอาใจ โอ้ย ตกใจเนาะน้องเขาดึงอันนี้มึง ก่อนนะ ตอนนี้ยังนี่กาแฟแต่ว่า
ได้ แต่มันก็
โอ้ย เปลี่ยนกันเนาะทุกคนเปลี่ยนกันเอา ที่ตาเมื่อย ค่ะอู้ ตัวนี้ก็ไม่กาแฟได้นี่เอิร์ธใส่ได้ได้นี่ใหญ่ๆหนึ่ง จะมาใส่ได้ยังไง เอา เอาดึง เออ น้ำก็ ดึงด้วย นี่ดิ อืม จะว่าตอนนี้ใส่ได้ป่ะนี่ว่าใส่ได้ยี่น้องเอิร์ธเนาะ นี่เรียกว่าใส่ได้ตอนนี้ นี่ห้องกาสีเกียมโอ้เกือบรุดเอิร์ธ เกือบที่ตารุด เดี๋ยวเราจะไปค้นเอาพืชออกไปไว้อยู่หมองเข้มแคมคอย ได้ใจเนาะเขาจะค้นอยู่ไหนพังนั่นแล้วเขาสิดึงออกไปบนทางใหญ่เลยเนาะ แล้วเขาก็จะคอยไปเอาไปทิ้งอยู่เฮือนเอาเพราะว่า หากับผ้าบ่เฮ็ดเนาะทุกคน เดี๋ยวจะสิค้นออกไปเลยเนาะเดี๋ยวจังไปรอบหนึ่ง ชีวิตบ่เอิดเอ้ย โอ้ย ในการห้าคืนห้าฟีดเนี่ยกะ ลำบากเนาะทุกคนเนาะ โอ้ โอ้ยใส่เดือนนี่ อ้าว โอ้เจ็บเด้ มันก็สิลำบากกากำจะได้เนาะทุกคนเนาะ โอ เคทุกคนจะให้เบิ่งพื้นที่ลิตาหาว่าอะไร เรียนไปเอาผ้านะทุกคน นี่ ลงผ้าเอามาที่พื้น คนขายาวกระโดดกระโดด น้องสาย นี่ <laughs> เขาก็สิเมื่อซีนพื้นนำกันได้นะทุกคน เดี๋ยวเบิ่ง โอ้จะได้เลย ฟันได้บัดนี้ซีน น้องเขาก็จะซีนโดนไงเนาะทุกคนอีตาจะซีนโดนหน่อยๆ โอ้ยขาดเลยยุงกัด เอาจะซีได้เนาะเออน้องใหญ่ๆสิได้เนาะ อืม
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
<laughs> มันมวนมานะเบิ่ง อ่ะซีนแดดไปใหญ่ไปด้วยทุกคนเนาะเขาก็จะหอมไปหอมใหญ่สิเลยเนาะ เอาไว้เพื่อนไพ่เด้อบักดา เอาหนึ่งสองสาม อืบ ย่างกันเลยเนาะ น้องก็สิสอนเขาได้เพื่อนเลยเนาะบ่ขอถ้าเพื่อนไพ่ <laughs> พาใครประตู นี่กองที่ซ้อนที่ตาจะหอบเองเนาะตอนนี้ โอเคทุกคน โอเคทุกคนที่ตากับสิคอจบคลิปเพียงสมิเดอร์ขอบใจที่ติดตามนะครับส้มเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่จะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิตาเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปเด้อทุกคน และลิตาก็สิไปหาซีนฟืนก่อนเด้อบ๊ายบาย เอิร์ธ บ๊ายบายกล้องเนี่ย
บ๊ายบาย